ก่อนชมคลิปอย่าลืม กดติดตามตรงไหนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม กดติดตามตรงนี้นะ ด้านขวาเนี่ยกดปึ๊บ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ตรงนี้นะกระดิ่งนะ เพราะว่าเพื่อไม่ให้พลาดคลิป ใหม่ๆนั่นเอง อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งขอบคุณครับ
สวัสดีครับนะฮะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตัดต่อแอปพลิเคชัน CapCut นะครับโอ้ลืมง่ายจังนะครับก่อนอื่นเลยถ้าเรากดเข้ามานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะโปรเจกต์ใหม่ เราเลือกเลยครับกดอนุญาตด้วยนะฮะผมจะตัดต่อ วิธีการดาวน์โหลดแอป CapCut ดาวน์โหลดยังไงนะฮะผมก็จะเอาคลิปนั้นแหละมาตัดต่อให้ดูงงไหมเนี่ยนะครับไม่น่างง กดเพิ่มเข้าไป นี่ เราสามารถเลือกปกได้ด้วยนะครับ ดูนะครับเนี่ยปกคลิปเนี่ยเรา ทำได้เลยทำจาก แอปนี้ได้เลยนะครับเราก็เลือกช่วงที่เราจะเป็นไฮไลท์ ฟืบแม่เราก็จะได้หน้าปกมาแล้ว นะครับ พอเข้าคลิปมาเนี่ย
สวัสดีครับ
ถ้าเราอยากให้มีเสียงเพลงหน่อย ให้เรามากด ย้อนตรงนี้นะครับแล้วก็ระบบเสียงเราจะเอาเป็นเสียงไตเติลหรือว่าเสียงเอฟเฟกต์ล่ะ ถ้าเป็นเสียงเพลงเลยอ่ะปึ๊บตรงนี้นะครับเราก็ฟังได้ก่อน นะครับ เราก็ฟังได้เราสามารถที่จะนี่เลือกโหมดได้ นี่คือเสียง background ที่เขาให้เราใช้ได้ฟรีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาเป็นเสียงเอฟเฟกต์ล่ะ นี่ ผมหานี่อยู่ ผมหาซาวต่างดาวนะครับ นี่ผมหาซาวนี้ ผมอยากได้ซาวนี้ <laughs> อันนี้เราก็เลื่อน
สวัสดีครับวันนี้ผมจะ
เห็นไหมครับ มันก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ระดับเสียงเราซาวนะครับ เราเอาเบาได้
สวัสดีครับ
เห็นไหมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา
เห็นไหมครับ แต่ผมไม่หมดนะครับ ผมจะใส่นี่ก่อน กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ผมจะใส่สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่ง ก็คือสิ่งนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ
ก่อนชม
คลิปนี้ก็อยากทำให้แบบ เข้าใจกันง่ายๆนะครับ วิธีการตัดต่อ ผ่านมือถือนะครับ ทุกวันนี้ มีแค่มือถือสมาร์ทโฟนก็สามารถที่จะทำ พวก media อะไรแบบนี้ได้เยอะค่อนข้าง ครบวงจรแล้วนะครับ อันนี้ผมถ่ายทำและตัดต่อจากมือถือเครื่องเดียวนะครับ พยายามที่จะทำจากมือถือเครื่องเดียวนะครับ เพื่อความสะดวกสบายนั่นเอง
ก่อนชมคลิปอย่าลืม กดติดตามตรงไหนตรงนี้นะครับ ตรง
เห็นไหมเราใส่หัวคลิปอย่างนี้ได้เพื่อให้คนรู้ว่าติดตามยังไงนะครับ ปึ๊บ ช่วงรอยต่อตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จุดตรงนี้นะครับ เรากดทีนึงแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกเอฟเฟกต์ นะครับ เอาแบบมุมกล้องฟึบฟึบ นี่ แบบนี้ก็ได้ นี่เห็นไหมครับ ให้เขามีทาน เขาเรียกอะไรนะ transition เห็นไหมครับ ช่วงรอยต่อ มันจะดูมีมิติขึ้น ฟึบ เห็นไหมครับ ช่วงรอยต่อนี้เราสามารถใส่ซาวใส่เสียงได้ เราเลื่อนดีๆ เล็งดีๆนะครับ เราเล็งให้มันอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ อันนี้เลื่อนปึ๊บ ถ้ามันอยู่หน้าไหนนะครับ เรากดย้อนออกไปอย่างนี้ กดย้อนออกไปเพื่อหาระบบเสียงใส่เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์นี้เราต้องเป็นปิ้งปิ้งอะไรแบบนี้หรือเปล่า นะครับ เราก็ต้องจำให้ดีนะครับว่าเอฟเฟกต์ต่างๆแล้วมันอยู่ตรงไหน เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ <laughs> หรือว่าเราจะ โหลดเอฟเฟกต์ข้างนอกมาใส่ในตัวโปรแกรมนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ
สวัส
ช่วงรอยต่อเขาก็จะดูมีมิติขึ้น ฟืบ ฟืบเห็นไหมแต่ตัวนี้อยากให้เลื่อนให้มันตรงกับเอฟเฟกต์เราหน่อยเราก็เลื่อนได้กดค้างนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะ
เห็นไหมครับแล้วระบบเสียงนะครับเราสามารถเพิ่มเสียงทั้งคลิปวิดีโอได้เลย กดทีหนึ่งนะ ครับ กดทีหนึ่งให้มันขึ้นสีแบบนี้แล้วก็ ระดับเสียงนะครับเราเลื่อนสุดได้เลย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะ
เพราะการทำคลิปเนี่ยเสียงต้องชัดนะครับ ชัดเลย
ก่อนชมคลิปอย่าลืม
เห็นไหมครับ มันมีเอฟเฟกต์เยอะเลยนะครับที่เราจะใช้กัน ดู
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำแอปตัดต่อวิดีโอบนมือถือที่เจ๋งมากๆสุดยอด
เดี๋ยวผมจะใส่สติกเกอร์ ตรงนี้นะครับตรงPlay Store เนี่ย เพราะว่า เผื่อเขามองไม่เห็นนะครับ เมื่อสักครู่นี้อยู่ในโหมดเสียงใช่ไหมครับผมกดย้อนออกไป แล้วก็ผมก็จะมาที่สติกเกอร์ มันก็มีให้เลือกมากมายนะครับ เราจะเอาแบบไหน ผมจะเอามาแทนการชี้นะครับเพราะบางครั้ง เวลาที่เราชี้เนี่ย เวลาที่เราทำเนี่ย มันไม่เหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ มันไม่เห็นเมาส์ <laughs> อึ๊บ เดี๋ยวหาสัญลักษณ์ที่ต้องการก่อน อันไหนดิ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย นะดุกดิกดุกดิกนะฮะชอบเอาอันนี้ฟึบแล้วกันนะ อันนี้เราหมุนได้ถ้าเราต้องการให้เขาหมุนไปอีกด้านหนึ่งนะครับฟึบ ใหญ่หน่อย กดตรงแก้ไขตรงนี้ เพื่อ นี่ เลื่อนวนด้วย โอเค จริงๆมันน่าจะเปลี่ยนสีได้นะ กดดู
เจ๋งมากๆสุดยอดมากๆนะครับใครที่อยาก หัดตัดต่อหรือว่าฝึกตัด
ผมจะใส่สัญลักษณ์ให้มันยาวๆไปเลย ค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ผมเพิ่งโหลดมาใช้วันนี้นะครับ เพิ่งวันนี้เลย ใช้แล้วโอ้โห ใช้ได้ครบวงจรจริงๆนะครับ ก็เลย มา รีวิวนะฮะแนะนำกัน
ครับใครที่อยากจะ หัดตัดต่อหรือว่าฝึกตัดต่อนะครับ หรือว่ากำลังมองหาโปรแกรมตัดต่อแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอบนมือถือที่ มือถือที่ใช้งานได้จริง แนะนำกันเลยเข้าไปที่ Play Store นะครับ ไปที่ Play Store นะครับ
เห็นไหมครับ
พิมพ์คำว่า CapCut นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปนี้นะครับ เห็นไหมครับ CapCut นะครับ กดติดตั้งตรงนี้ครับ
ผมก็จะใส่บอกกดติดตั้งนะครับ กดย้อนตรงนี้ กดย้อนไปอีก สติกเกอร์ สติกเกอร์ อันนี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ อยากได้แบบชัดๆ อันไหนดี อันนี้แล้วกัน นี่ดูนะครับ
CapCut นะครับ กดติดตั้งตรงนี้ครับ
เห็นไหมครับ ง่ายนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ ใส่สติกเกอร์ได้ ปรับเสียงได้ ใส่วิดีโอซ้อนกันได้ ใส่โลโก้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่โลโก้ให้ดู นี่ ผมจะใส่โลโก้นะครับ เห็นไหมครับ ใส่โลโก้ลายน้ำได้นะครับ ใส่ตัวหนังสือใส่ข้อความได้ เราไปทำข้อความมาก็ได้นะครับ ถ้าในตัวโปรแกรมเขาทำข้อความแล้วตัวฟอนต์มันไม่สวย อย่างโลโก้ถ้าเราจะทำเป็นลายน้ำเราทำไง เรากดปุ๊บ กดทีนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันครับ <laughs> มั่วไปพร้อมกันเลยครับ นี่ตัวนี้เห็นไหมครับ เราทำให้มันจางๆได้ ฟืบ เห็นไหมครับ ผมจะให้มันขึ้นจางๆ งงเหมือนกันนะครับ แต่ใช้งานได้เยอะอยู่นะ ก็ลองศึกษาดูนะครับ ลองเล่นดู ความสว่างทำให้คมชัด ปึ๊บ เห็นไหมครับ มีอะไรอีก ฟังก์ชันไหนอีก
ตัดต่อง่ายเลยทีเดียว มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับ
เราสามารถแทรกข้อความเข้าตรงไหนก็ได้นะครับ และจริงๆเราสามารถที่จะ ระบบเสียงเนี่ย เราสามารถบรรยายเสียงตรงนี้ได้เลย
นะครับมาจบที่แอปนี้นะ
1 2 3 4 เห็นไหมครับ เราไม่โอเคเราก็คลิกทีนึง แล้วเรากดลบได้ เห็นไหมครับ
10 ล้าน นะฮะ50 ล้านดาวน์โหลด
เห็นไหมครับ แล้วตรงไหนถ้าเราอยากจะตัด
รอเขาดาวน์โหลดสักครู่เดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมนี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือตัวแอปนะครับ เข้ามาในแอปเป็นยังไง กดยอมรับ อัตโนมัติก็มี นะฮะ
เดี๋ยวหาที่ตัดก่อนจะตัดตรงไหนดีอ่ะจะตัดข้างหน้านี้ก็ได้
ต่อง่ายเลยทีเดียว มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับที่ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับผมลองมาหลายแอปแล้วนะครับมาจบที่แอปนี้นะครับดูยอดดาวน์โหลดนะครับ50 ล้าน นะฮะ50 ล้านดาวน์โหลด นี่รีวิวก็ดีด้วยนะครับ รอ
หาที่ตัดซะหน่อย
ข้อความ อันนี้
เจอแล้ว
นะฮะ ข้อความ
เราจะตัดตรงไหนนะครับเรากดทีนึง แบ่งแยกครับ แล้วก็เลื่อนดู
ข้อความ อันนี้อะไรเนี่ย ข้อความโดยตรงคืออะไร ตัวเรานะครับล็อกอินได้นะครับล็อกอินเลย
กดทีนึงให้ขึ้นแยกอย่างนี้แล้วเราคลิกตรงเราเลื่อนมาตรงที่เราจะลบนะครับเรากดทีนึงเราลบไป เห็นไหมครับ
นะฮะ เอานะครับล็อกอินได้นะ
นี่ช่วงรอยต่อนี้ที่เราตัดเมื่อกี้เราสามารถที่จะใส่พวก อันนี้ได้ เราได้แบบไหนนะครับ ฟึบ
เอานะครับล็อกอินได้นะครับ ก็มี นะเอานะครับล็อกอินได้นะครับล็อกอินเลย ไหนๆก็ไหนๆละล็อกอินซะเลยฟิว ต้องใส่วันเกิดด้วยฟึบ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 
ตัดออก
กดยืนยัน
นี่ แยกนะครับ กดลบ
ต้องใส่วันเกิดด้วยฟึบกดยืนยัน กด ต้องใส่วันเกิดด้วยกดยืนยันฟึบ
เห็นไหมครับง่าย
เรียบร้อย
ง่ายไหมครับ
ข้อความโดยตรงคืออะไรอ๋อ ฟึบฟึบแม่แบบนะครับตัด นะฮะการตัดต่อตัดยังไง นะครับเดี๋ยว ผมจะมาแนะนำในคลิปต่อไปดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำแค่การดาวน์โหลดก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับก็คือเป็นการตัดต่อแบบใช้งานเลยนะครับ
ตอนจบ เราสามารถใส่ข้อความปิดท้ายได้นะครับ ฟึบ เลื่อนข้อความลงมาสิ เลื่อนได้ไหม จริงๆมันน่าจะเลื่อนได้นะ เลื่อนไม่ได้ครับ โอเคพอเราเสร็จ ตรงนี้ทั้งหมดแล้วนะครับเราจะเซฟเราทำยังไง มุม ขวาบน ตรงนี้นะครับ มุมขวาบนนะฮะเป็นลูกศรเนี่ยกดทีนึง เขาจะถาม อัตรา frame rate หรืออะไรต่างๆของเราเนี่ย เราจะทำยังไง เราเอาตามนี้เลยก็ได้นะครับของผมเอาตามนี้แหละ เวลาเซฟ ปุ๊บ ห้ามล็อกจอห้ามปิดห้ามอะไรนะครับโอเค ก็ จะประมาณนี้นะครับวิธีการตัดต่อวิดีโอด้วย แอปพลิเคชัน อะไรครับ CapCut นะฮะ
เวลาที่เราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ตัววิดีโอก็จะมาอยู่ในแกลเลอรี่นะครับ ตรงนี้นะครับแกลเลอรี่นะ ปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้
แนะนำในคลิปต่อไปดีกว่า
เห็นไหมครับ และเราสามารถแชร์ตรงนี้ได้แบ่งปันแชร์ไปทางช่องทางโซเชียลต่างๆด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการตัดต่อวิดีโอผ่านมือถือเครื่องเดียวนะฮะก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน ได้ทำคลิปต่อๆไป นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ